ถ้าเทียบกับยุคอดีตถึงปัจจุบันคงเทียบกันไม่ได้ปัจจุบันเนี่ยบางอย่าง
อืม
ศิลปะไม่ใช่เรื่องของ เขาเรียกว่าทักษะฝีมืออย่างเดียวไม่ใช่เรื่องของ
อืม
อ่า การแสดงอัตลักษณ์ตัวตนที่ โดดเด่นเพียงด้านเดียวบางครั้งศิลปินที่ดำรงอยู่ณปัจจุบันหรือมีเป็นที่ประสบความสำเร็จเนี่ย
อืม
บางทีเขามีตัวตนที่เขาเรียกว่า คาดเดาไม่ได้แล้วก็
อา
ไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับกับกระแสนะศิลปินตัวจริงเนี่ยกระแสจะทำอะไรเขาไม่ได้เลยแต่อย่างน้อยเนี่ยเราจะเห็นรูปแบบในการสร้างสรรค์ที่
อ๋อค่ะ
ที่แปลกใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็
ค่ะ
น่าตื่นเต้นน่าสนใจรูปแบบเนี่ยกว้างขึ้นนะคะมีมุมมองที่น่าสนใจขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นในการทำงานศิลปะไม่ใช่เพียงแค่ รับใช้จิตวิญญาณตัวเองอย่างเดียวเหมือนสมัยก่อนที่ว่าทำด้วยความพอใจทำด้วยความรัก
อืม อืม
แต่มันมีประเด็นทางสังคมมากมายที่ทำให้ศิลปินต้องฝึกตีโจทย์
อื
หรือ
ม
นำมาสู่ประเด็นในการแก้ปัญหาหรือสร้างแนวคิดในการทำงานเพื่อ เพื่อให้งานศิลปะของตนเองนั้นเป็นประโยชน์กับกับสังคม
อืม
หรือกับใครก็ตามที่เข้ามาชมงานของเขา
อืม
ก็จะเห็นว่ารูปแบบของงานศิลปะเนี่ยมันไม่ใช่รับใช้แค่ตนเองละ
ค่ะ
มันรับใช้อะไรที่กว้างขึ้น
อืม
ดูเหมือนก็จะแบกรับมากขึ้นหนักขึ้นแต่อย่างน้อยเนี่ย
ใช่
ไม่ได้น่าเป็นห่วงเพราะว่าสุดท้ายทุกอย่างมันวนลูปกลับมาที่เรื่องของคุณค่าทางสุนทรียะ
ค่ะ
ฝีมือศิลปินรุ่นใหม่หรือแม้กระทั่งเด็กรุ่นใหม่ที่พยายามที่จะ เขาเรียกว่าเติบโตในวงการศิลปะเนี่ยพัฒนามากขึ้นตามไปด้วยนะคะ
อื ม ๆ
จะเห็นว่าไม่ใช่แค่เรื่องของความคิดหรือ skill ทางด้านเทคโนโลยีอย่างเดียว แต่ฝีมือในเรื่องทักษะความสามารถในการวาดเขียนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทิ้งอย่างที่เราเคยกังวลว่าเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่ไม่ไม่ฝึกอะไรนะคะไม่ฝึกฝน
ค่ะ ค่ะ ไม่ไม่ ไม่ใช้ปากกา ไม่ใช้ดินสอ
ใช้คอมพิวเตอร์อะไร
เออ
เคยกังวลเรื่องนั้นแต่สุดท้ายก็มันก็ต้องวน loop กลับมาที่ความงาม
อืม
ความงามที่เกิดจากมือของเรา
ค่ะๆ
นะคะเป็นหลัก
อาจารย์ทีเนี้ย เอ่อ แล้ว แล้วถ้าเรา เราไปถึงรุ่นแบบเด็ก ๆ เลยอะ เด็กแบบ
อืม
เด็กเยาวชน อะไรพวกเนี้ย อา อาจารย์ได้มีโอกาสสัมผัสน้อง ๆ หนู ๆ เหล่านี้ไหมว่า ว คือเราจะปลูกฝังพวกเขายังไงเรื่องศิลปะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ในฐานะที่เป็นอาจารย์สอนเด็กโตแล้วกันนะคะเด็กโตคือเด็กระดับอุดมศึกษาเนี่ย
ค่ะ
อาจจะห่างกับเด็กเล็กพอสมควรแต่ก็จะมีโอกาสได้ได้ได้เจอเขาบ้างได้คลุกคลีกับเขาบ้างแล้วก็จริงๆก็ต้องทำโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับงานประกวด
อาๆ อืม
กับงานศิลปกรรมเด็กบ้างโดยเฉพาะที่อาจไม่ใช่แค่งาน
ค่ะ
ที่เรา สอนอย่างเดียวเด็กโตอย่างเดียวมันมีงานที่เกี่ยวข้องเวิร์กช็อปกับเด็กเล็กหรือรวมไปถึงจัดการประกวดศิลปกรรมสำหรับเด็กและเยาวชนที่บางทีเราก็ต้องทำความเข้าใจเขา
ค่ะ อา
แล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างที่ น่าสนใจทีเดียวอะว่าถ้าเทียบกับยุคสมัยอดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
การเจริญเติบโตของเด็กมันไร้ขีดจำกัดมันไม่ใช่เรื่องของอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้มันไม่ใช่เรื่องของ
ค่ะ
skill ทักษะฝีมือนะคะเพราะปัจจุบันเนี่ยเครื่องมือในการทำงานของเด็กรุ่นใหม่เยอะมาก
อืมๆเยอะมาก
เยอะมากถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
อยู่บ้านมีมีดินสอสีสิบสองสีครบนี่คือเก่งมากแล้วนะดินสอสีสีเทียนสีไม้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ปัจจุบันเนี่ยเด็กมีทุกสีทุกประเภท
ค่ะ อืมๆ
ทุกอุปกรณ์ทุกเทคนิค
อืมอืม
มันก็เห็นความเหลื่อมล้ำเหมือนกันนะถ้าโรงเรียนสนับสนุนดีครอบครัวเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
มีทุนทรัพย์ เด็กกลุ่มนึงอาจจะได้ประโยชน์ในเรื่องของการฝึกฝนทักษะแล้วก็กล้าที่แสดงออกมากขึ้นเพราะเครื่องมือเขาเยอะ
อืม เขาพร้อมอะนะ
เครื่องมือเขาพร้อม
เดี๋ยวนี้มัน
แต่
มันไปถึงแบบอะไรเลเซอร์ตัด พรินต์
ใช่
ทรี ดี อะไรอย่างเงี้ยแล้วนะอาจารย์
เครื่องมืออำนวยความสะดวกมากขึ้น
อืม
ก็ มันก็ทำให้ขอบเขตหรือขีดจำกัดในการทำงานของเขามันเปิดกว้างกว้างถึงขั้นที่ว่า
ค่ะ
ศิลปะมันไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็บางครั้งเนี่ยเราจะมองเรื่องของความงามเป็นตัวตั้งต้น
อืม
หรือปลายทางก็ไม่ใช่
อืม อืม
ถ้าคุณพ่อคุณแม่หรือหรือสถาบันการศึกษาเข้าใจตรงนี้มันก็จะเป็นโอกาสที่ดีมากในการทำให้เยาวชนหรือเด็กรุ่นใหม่เนี่ย
ค่ะ
โตแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคะ มีประสบการณ์ที่รอบด้านจริงๆแต่ถามว่าเราจะคาดหวังเขาได้ไหมว่าโตขึ้นไปเมื่อเขาสำเร็จการศึกษาเขาจะเป็นศิลปินได้ไหมอันนี้คือสิ่งที่ห่วง
ค่ะ อืม
เพราะคิดว่าไม่ใช่ทุกคนที่ไม่ใช่เด็กทุกคนที่ ชอบงานศิลปะแต่เล็ก
อืม
แล้วเมื่อเรียนจบหรือสำเร็จการศึกษาเขาจะต้อง
ปลายทางตรงนั้น
เป็นแบบนั้นเขาอาจจะนำนะคะประสบการณ์หรือแนวคิดหรือความรู้บางอย่างทางด้านวิชวลหรืองานศิลปะเนี่ยเอาไปปรับใช้ในสาขาอื่นก็ได้หรืองานที่เขาทำในอนาคตที่เป็นหลัก
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งเราคาดหวังเหลือเกินว่าตรงนี้ศิลปะจะมีส่วนช่วย
อืม ๆ
ให้ให้มันเกิดความงอกงามในสายอาชีพอื่น
ค่ะ
นะคะไม่ใช่แค่จบไปต้องเป็นศิลปิน
อืม
ต้องเป็นอะไรนะเป็นจิตรกรวาดรูปขายเพราะถ้าเกิดเราบังคับอย่างนั้นกับเด็ก หรือกับคนที่เรียนหนังสืออ่ะ
มันกดดันนะอาจารย์
ใช่ตอนนี้สมมติเราสอนมหาวิทยาลัยเราก็จะรู้ว่าเด็กกดดัน
มันเหมือนแบกรับนะ เออ
เด็กกดดันเพราะรู้ว่าเส้นทางศิลปินมันไม่ใช่ง่าย
อืม
ถ้าไม่ขายไม่ได้ทำยังไงล่ะ
ค่ะ
ไม่ได้รางวัลเลยทำยังไงล่ะ
อา
หรือกดไลค์ยอดไลค์น้อยในโซเชียลมีเดียทำยังไง มันกลายเป็นความเครียดที่ ไม่รู้ว่าใครไปให้เขาแต่เด็กรุ่นใหม่เขาเครียดกันแล้วตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็น ที่ที่สอนอยู่นะคะเด็กมหาวิทยาลัยหรือเยาวชนที่ที่พบเจอในงานประกวดอะไรเงี้ยเราเห็นเอฟเฟกต์บางอย่างที่มันเกิดขึ้นจากผลที่เราพูดมา
อืม อืม
แต่ที่มองย้อนกลับไปถึงเด็กเล็กเนี่ย ก็แอบรู้สึกว่าแรง การแข่งขันสูง
อืม
เด็กเก่งขึ้นมากมากจนจนน่าตกใจ
ใช่
คือรู้สึกแบบมันมีทั้งความชื่นชมยินดีแล้วก็ดีใจประทับใจ อีกในนึงก็อดห่วงไม่ได้ว่า เราไม่รู้ว่า เขา สร้างขึ้นมาเนี่ย
อย่างไร
ใช่
อืม
คือเราเชื่อใจอยู่แล้วว่าเด็กก็สร้างด้วยตนเองนะทุกเวทีการประกวดเราจะไม่คิดเลยว่ามีใครทำให้ แต่แรงบันดาลใจที่มันอิสระแบบนี้ภาพที่งดงามแบบนี้ เอ่อความคิดที่หลุดกรอบขนาดนี้ มันจะอยู่กับเขาได้จนถึงเมื่อไหร่ความคาดหวังจากสภาพแวดล้อมจากสถาบันการศึกษา
อืม
ผู้ปกครองหรือรางวัลเนี่ย ก็เป็นอันนึงที่อันตรายเหมือนกันถ้าเขารู้สึกว่าเขาต้องได้อีกปีหน้าเขาต้องได้อีก
ค่ะ อ๋อ เหมือนว่าถ้าฉันเคยได้แล้ว
ปีหน้าฉัน
แบบ เอ่อ สมมุติว่าได้ ได้เหรียญเงินอาจจะอยากได้ทอง อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอันนั้นคือสิ่งที่นิดนึงที่แอบห่วง
ถ้า ถ้าได้ทองแล้วเนี่ย ก็ยังต้องทองต่อ อะไรอย่างงี้หรือเปล่าอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
ในเรื่องของการประกวด